สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เจษปราง เมินดราม่า ควงเข้าวัดทำบุญ แฟนคลับจับตารอฟังความจริง เจษ เจษพิพัฒน์และเลดี้ปรางเมินดราม่าหลังชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ ล่าสุดมีคลิปที่ทั้งคู่ได้ไปทำบุญถวายสังฆทานด้วยกัน ช่วงนี้ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์ชาวจิ้นออกมาให้แฟนๆ ได้ฟินอยู่บ่อยครั้งทำเอาแฟนละครอินนอกจอเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้เลดี้ปรางโพสต์คลิปร้องเพลงคู่กันจนกลายเป็นดราม่า ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ โดยตั้งข้อสังเกตว่าไม่ค่อยเห็นเจษเสิร์ฟความหวานคู่วิวแฟนสาวเลย พร้อมกับตั้งคำถามว่าเจษวิวยังรักกันหรือไม่ อย่างไรก็ตามคงต้องรอเจษปรางชี้แจงกันต่อไป ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ